ก็จะมาขอพูดถึงมังงะญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งที่โดนตัดจบไปแล้วนะครับโดยมีชื่อว่า Yoiko no Mokushiroku หรือแปลเป็นไทยน่าจะประมาณว่าวันสิ้นโลกของเหล่าเด็กดีอะไรประมาณนั้น ซึ่งถ้าเห็นแค่ชื่อเรื่องเนี่ยก็ต้องงงแน่ๆว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ถ้าเกิดจะให้สรุปสั้นๆแล้วก็นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กประถมที่พยายามจะสร้างศาสนาขึ้นมา ซึ่งด้วย setting ที่เอาเด็กประถมมาบวกกับการสร้างศาสนาที่ทั้งใหม่และก็แปลกแบบนี้นี่แหละทำให้หลายๆคนรู้สึกสนใจที่จะอ่านมันมากๆในตอนแรก โดยที่มังงะเรื่องนี้นะครับ ตีพิมพ์ลงในนิตยสาร Evening ช่วงปี สองพันสิบถึงสองพันสิบเอ็ด วาดโดยอาจารย์อาโอยามะเค มีทั้งหมด สิบสาม ตอน รวมเล่มเป็น สอง เล่ม ซึ่งอาจารย์อาโอยามะเคนั้นนะฮะ เคยเดบิวต์ในปี สองพันสาม ด้วยผลงานที่มีชื่อว่าชาบังเกคิ จากนั้นก็มีวาดเรื่อง Sweet Strobo Light China Girl ซึ่งผลงานอย่างเรื่อง Strobo Light เนี่ย ก็ได้รับคำชมสูงมาก ถึงขั้นมีคนเรียกว่าคนวาดเนี่ยเป็นอัจฉริยะเลยด้วยซ้ำ จนแกมาวาดเรื่องล่าสุดอย่างเรื่องวันสิ้นโลกของเหล่าเด็กดีนี่แหละ แต่ก็น่าเสียดายมากเลยที่เรื่องนี้นะครับ ได้โดนตัดจบไปแล้ว เพราะเรื่องนี้อาจารย์ผู้เขียนน่ะได้จากไปอย่างไม่คาดคิด ในระหว่างที่มังงะกำลังตีพิมพ์อยู่ ซึ่งสาเหตุและก็รายละเอียดนั้นน่ะก็ไม่ชัดเจน แต่จากทวิตข้อความล่าสุดของอาจารย์ ก็ทำให้แฟนๆหยิบไปพูดคุย และก็ตั้งข้อสังเกตกันอย่างกว้างขวาง และพออาจารย์ผู้เขียนเสียชีวิต ก็ทำให้ผลงานนี้นะครับก็ต้องหยุดค้างคา จนทำให้ในตอนครึ่งหลังของเล่มสองจะมีแค่ส่วนที่เป็นโครงเรื่องและก็แบบร่างเท่านั้น ก็เลยทำให้คนจำนวนมากเสียดายที่ไม่ได้อ่านเรื่องนี้ต่อ เพราะมันเป็นมังงะที่มี potential ที่จะเป็นระดับ masterpiece ชิ้นหนึ่งได้เลยแท้ๆ แล้วเนื้อหาของเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างล่ะ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนะครับก็คือจะมีครูมือใหม่สุดซุ่มซ่ามที่ชื่อยูชิมะอาซาโกะได้รับมอบหมายให้มาดูแลห้องประถมปีสี่ห้องสองเพราะครูเก่าเนี่ยลาคลอด ซึ่งห้องเรียนเนี่ยก็เป็นห้องเรียนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษ แต่ที่จริงแล้วอ่ะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเซซากิไดซึเกะได้แอบเก็บงำความทะเยอทะยานบางอย่างเอาไว้ นั่นก็คือเขาต้องการจะสร้างศาสนาใหม่ขึ้นมา โดยให้มีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งเป็นองค์ศาสดา ซึ่งถ้าเป็นเด็กประถมทั่วไปคงทำไม่ได้แน่ๆ แต่อิเซซากินั้นน่ะเป็นเด็กที่หัวแหลมเกินวัยมาก เพื่อจะสร้างศาสนาในห้องเรียนเนี่ยเขาก็ได้คิดแผนหนึ่งขึ้นมา ก็คือในห้องเรียนนั้นนะฮะ จะมีการนำเสนอเรียงความที่เป็นการบ้านฤดูร้อนที่หน้าห้องอยู่ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโมโมกะชิโนซากิ เธอได้เล่าเรื่องหิ่งห้อย โดยอธิบายว่าเมื่อก่อนเมืองเนี้ยมีหิ่งห้อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว เพราะมีการถมแม่น้ำแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ หิ่งห้อยก็เลยหายไป ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็คงจะคิดว่าเรื่องอ่ะก็คงจะจบลงด้วยบทสรุปมาตรฐานแบบว่า พวกเรามาคิดถึงสิ่งแวดล้อมกันเถอะนะ แล้วก็จบ แต่จู่ๆนะฮะอิเซซากิก็พูดขึ้นมาว่า ที่จริงอ่ะมีเรียงความของเพื่อนในห้องคนหนึ่งที่มีชื่อว่านาคาชิมะทาคาชิได้เล่าว่าเขาเคยเห็นหิ่งห้อยมาก่อน โดยในเรียงความของทาคาชินั้นน่ะได้เล่าว่ายูริกะโมริซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขา แล้วก็เป็นนักเรียนในห้องนี้ เวลาเธออธิษฐานต่อหน้าแม่น้ำจะมีหิ่งห้อยจำนวนมากปรากฏขึ้นมา ซึ่งสำหรับเด็กป สี่ นะครับมันก็เป็นวัยที่แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพวกเขาก็เลยลุมถามยูริกะกันใหญ่เลยว่าจริงหรอส่วนโมโมกะที่บอกหน้าห้องแล้วว่าไม่มีหิ่งห้อยแล้วก็เลยไม่พอใจที่เรียงความของตัวเองเนี่ยถูกตั้งคำถามก็เลยเถียงกลับทาคาชิเองก็ถูกสงสัยว่าแต่งเรื่องก็เลยร่วมเถียงด้วยจึงทำให้บรรยากาศในห้องเรียนเนี่ยเริ่มแบ่งเป็นสองฝ่ายและตอนนี้แหละที่แผนของอิเซซากิก็เริ่มเดินแล้วเพราะเขาได้พูดขึ้นมาว่างั้นก็ให้ยูริกะลองเรียกหิ่งห้อยอีกทีก็สิ้นเรื่องแล้วปะ คำพูดนั้นนะครับเพื่อนๆก็เห็นด้วยและทั้งห้องอ่ะก็เข้าสู่แผนพิสูจน์เรียกหิ่งห้อยทันทีในคืนวันนั้น และจากนั้นหลังเลิกเรียนอิเซซากิก็เรียกสามคนเข้ามาในห้องได้แก่ทาคาชิยูริกะแล้วก็ครูมือใหม่อาซาโกะโดยที่อิเซซากิเนี่ยได้เสนอสิ่งหนึ่งกับครูไปว่าตอนที่โมริยูริกะอธิษฐานน่ะคุณครูช่วยเปิดไฟประดับที่ซ่อนไว้ในน้ำให้มันสว่างขึ้นเหมือนกับมีหิ่งห้อยปรากฏจริงๆได้ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าครูก็ตอบปฏิเสธไปตอนแรกแต่อิเซซากิก็พูดออกมาว่าถ้าหิ่งห้อยไม่ออกมาเนี่ยทาคาชิจะถูกตราหน้าว่าโกหกยูริกะเองก็อาจจะถูกบูลลี่ด้วยนะแบบนั้นจะดีเหรอครับครูเรียกว่าเป็นการขู่นิ่มๆที่โคตรน่ากลัวและในฐานะครูอาซาโกะก็ไม่สามารถมองข้ามคำว่าบูลลี่ได้เธอก็เลยฝืนใจยอมร่วมมือในแผนไฟประดับนี้และแล้วแผนก็ได้ผลเด็กๆหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้เห็นพลังปาฏิหาริย์ของโมริยูริกะกับตาตัวเอง และแน่นอนว่าเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์หลังเลิกเรียนทำให้จะรวมเด็กทั้งห้องมาอยู่ที่เดียวกันจึงเป็นไปไม่ได้ซึ่งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนอิเซซากิเช่นกันเพราะเด็กที่ได้เห็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับจะเชื่อในพลังของโมริยูริกะและระหว่างคนที่ได้เห็นกับคนที่ไม่ได้เห็นเนี่ยก็จะเกิดแกปช่องว่างขึ้นคนที่ไม่ได้เห็นน่ะก็จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะตามหลังแล้วก็พยายามจะไล่ให้ทันซึ่งอิเซซากิก็บอกว่าไอ้ความรู้สึกตามหลังแล้วก็อยากจะไล่ให้ทันนี่แหละคือสัญชาตญาณของผู้ศรัทธา และจากเนี้ยเขาก็จะสร้างศาสนาใหม่ที่มีโมริยูริกะเด็กหญิงผู้สร้างปาฏิหาริย์คนนี้ให้เป็นองค์ศาสดาและนี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนแรกของการวางรากฐานศาสนาแล้วโดยเนื้อเรื่องเริ่มต้นคร่าวๆของเรื่องนี้ก็เป็นประมาณนี้ และด้วยการเริ่มต้นเรื่องแบบนี้นี่แหละจึงทำให้เรื่องนี้นะครับมันโคตรน่าอ่านและก็น่าสนใจมากๆซึ่งถ้าเกิดใช้อธิบายถึงเสน่ห์ของมังงะเรื่องนี้แบบเป็นข้อๆที่ทำให้ผู้คนชอบกันเยอะเนี่ยนะครับอย่างแรกก็คือการจับคู่ธีมเด็กประถมกับศาสนาที่ถือว่าเป็นไอเดียที่แหวกแนวสุดๆเพราะถ้าเกิดเป็นเด็กประถมกับกีฬาเด็กประถมกับงานอดิเรกต่างๆเนี่ยก็ยังพอเห็นเรื่อยๆแต่เด็กประถมกับศาสนาเนี่ยแถมเป็นศาสนาที่เกิดขึ้นในห้องเรียนที่เป็นสังคมที่เราทุกคนเคยสัมผัสเนี่ยก็ถือว่าหายากมากก็คือถ้าเกิดตัวละครเป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดอ่ะก็คงจะไม่รู้สึกแปลกใหม่อะไรแต่พอเป็นเด็กประถมอ่ะวัยที่ทั้งบริสุทธิ์ทั้งเปราะบางมีอารมณ์อ่อนไหวเป็นบรรยากาศแบบที่ทุกคนเคยสัมผัสตอนยังเด็กแล้วอยู่ๆมันกลับกลายเป็นพื้นที่ที่ศาสนาค่อยๆก่อตัวขึ้นจากศูนย์ไอ้ความไม่สมดุลนี่แหละที่ทำให้มันทรงพลังจนดึงดูดใจอย่างมาก ส่วนเสน่ห์ข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องนี้มีการเล่าถึงกระบวนการก่อกำเนิดศาสนาอย่างละเอียดและก็ปราณีตมาก ก็คือสำหรับคนญี่ปุ่นนะครับเวลาได้ยินคำว่าศาสนาพวกเขาก็จะมีภาพลักษณ์ที่แบบคลุมเครือน่ากลัวน่ากลัวต่อศาสนา อารมณ์เหมือนกลุ่มลัทธิลึกลับอะไรแบบนั้น เพราะมังงะหรือภาพยนตร์หลายๆเรื่องอ่ะก็มักจะใช้ศาสนาเป็นไอคอนของความน่ากลัว แต่ถ้าเกิดมองในระดับโลกอ่ะศาสนานั้นก็ผูกพันกับมนุษยชาติอย่างลึกซึ้งแบบแยกกันไม่ได้ และมังงะเรื่องนี้ก็สามารถเล่าส่วนนี้ได้อย่างสมจริง เพราะศาสนาไม่ได้ถูกนำเสนอว่าเป็นสิ่งที่น่ากลัวเพียงด้านเดียว แต่เล่าทั้งด้านจิตใจของผู้ที่ได้รับการเยียวยาจากศาสนา และก็ด้านอันตรายของศาสนาด้วย อย่างเหตุการณ์หิ่งห้อยที่เล่าไปนั้นน่ะที่จริงๆก็เป็นแค่ไฟประดับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเด็กๆอ่ะเชื่อว่าเพราะอธิษฐานหิ่งห้อยก็เลยออกมา ซึ่งจุดเนี้ยก็คือการเล่นจิตวิทยามนุษย์แบบแม่นยำมาก เพราะมนุษย์เวลาเจอสิ่งน่าเหลือเชื่อกับตา ต่อให้ไม่สมเหตุสมผลก็ยอมรับได้ง่ายมาก แล้วก็อย่างที่บอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงมีไม่กี่คน ก็จะทำให้เกิดความต่างขึ้นมาในกลุ่มเด็กๆ เด็กที่ได้เห็นเนี่ยก็จะคึกแบบผิดปกติ ซึ่งความร้อนแรงเนี่ยก็จะแพร่ไปยังคนที่ไม่ได้เห็นด้วย แล้วช่องว่างระหว่างสองฝ่ายก็ยิ่งทำให้ข่าวแรงขึ้น จนทำให้ในวันต่อมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าสนใจขึ้นอย่างหนึ่งก็คือ มีเด็กคนหนึ่งนะครับบอกว่าเขาไม่ชอบนม แล้วก็กินไม่ได้ และเด็กที่ได้เห็นปาฏิหาริย์มา ก็มาขอให้ยูริกะช่วยทำปาฏิหาริย์อีกครั้ง เพื่อทำให้นมนั้นน่ะอร่อยขึ้น แล้วพอยูริกะยกมือร่ายคาถา เด็กที่เกลียดนมคนนั้นน่ะก็พูดว่านมมันหวาน แล้วก็อร่อยขึ้นมาซะอย่างนั้น ซึ่งตอนแรกคนอ่านก็คิดว่าเฮ้ยหรือยูริกะจะมีพลังพิเศษจริงๆ แต่ที่จริงแล้วมันน่าจะเป็น placebo effect ของกลุ่มเด็กๆ ที่ได้เห็นปาฏิหาริย์ของยูริกะมากกว่า โดย placebo effect นั้นนะครับก็คือเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เวลาแพทย์ให้ยาผู้ป่วยอ่ะแล้วจริงๆยานั้นน่ะไม่มีฤทธิ์อะไรหรอก แต่พอผู้ป่วยมีความคาดหวัง และมั่นใจว่ายานั้นน่ะได้ผล พอได้กินน่ะร่างกายก็จะฟื้นตัวขึ้นเองจากความรู้สึกอุ่นใจนั้น โดยเหตุเนี่ยยูริกะที่ไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่ก็สามารถทำให้เด็กคนนั้นน่ะบอกว่านมอร่อยได้ เพราะเขาเชื่อมั่นไปแล้วว่ายูริกะมีพลังพิเศษ และที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์เนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการจัดฉากของอิเซซากิ เขาไม่ได้ใส่อะไรลงไปในนมหรือเตรียมอะไรไว้ แต่มันเกิดจากการกระทำของเด็กที่เชื่อในปาฏิหาริย์อย่างบริสุทธิ์ใจ จากนั้นน่ะพลังพิเศษก็เริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเขาอย่างรวดเร็ว และหลังจากข่าวลือแพร่ไปจนเต็มที่ ก็เกิดข้อห้ามต่อยูริกะ เพราะมนุษย์นั้นน่ะไวต่อสิ่งที่ต่างจากตัวเอง ทั้งในแง่ดีและก็แง่ร้าย และวิธีที่เด็กประถมจัดการกับสิ่งที่ตัวเองมองว่าต่างออกไป ก็เป็นแบบเด็กๆนั่นแหละ ยูริกะเนี่ยจึงได้กลายเป็นทั้งความน่ากลัว และก็สิ่งต้องห้ามในเวลาเดียวกัน แต่ทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในแผนของอิเซซากิ เพราะหลังจากนั้นน่ะเพื่อจะหยุดวงจรด้านลบทั้งหมด อิเซซากิก็ได้ประกาศต่อหน้าเพื่อนๆว่าโมริยูริกะจะเป็นศาสดา และทุกคนน่ะจะต้องทำตามคำสอนนั้น จากนั้นเรื่องราวก็เริ่มต้นตั้งแต่การก่อตั้งศาสนา การสร้างคัมภีร์ ไปจนถึงกิจกรรมเผยแพร่คำสอน นักเรียนที่ตอนแรกยังสงสัย พอได้สัมผัสกับแนวคิดของอิเซสกิกับพวกพ้อง ความกังวลในใจของพวกเขาก็ค่อยๆเบาบางลง จนเริ่มทำตามโดยธรรมชาติ ซึ่งถึงทั้งหมดเนี้ยจะเป็นเพียงชั้นเรียนประถมที่ดูจะเป็นสภาพแวดล้อมเฉพาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นสังคมรูปแบบหนึ่งที่เป็นสังคมจำลองของโลกผู้ใหญ่ และการบรรยายถึงกระบวนการที่ศาสนาใหม่เกิดขึ้นในชุมชนเนี้ยในโทนที่ป๊อปป๊อปดูสดใส แต่แฝงด้วยบรรยากาศที่ดูไม่น่าไว้วางใจตลอดทั้งเรื่อง นี่แหละก็คือเสน่ห์ข้อที่สุดยอดที่สุดของเรื่องนี้เลย ก็คือมันโหดมากเลยนะฮะที่หยิบเอาเหตุการณ์ที่แบบพบได้บ่อยๆในวัยประถม มานำเสนอที่มาของศาสนา ซึ่งเป็นประเด็นละเอียดอ่อน ให้กลายเป็นงาน entertainment เอาความกลับหัวกลับหางระหว่างผู้ใหญ่ ที่พอโตแล้วก็จะไม่แตะเรื่องศาสนาในการพูดคุยกันกับเด็กๆที่พยายามจะทำความเข้าใจ และก็เรียนรู้ศาสนาว่าคืออะไรมาเล่า ก็ถือว่าผู้เขียนเนี่ยน่าจะศึกษามาเยอะมากๆก่อนเขียนแน่ๆ และเสน่ห์ข้อสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับก็คือมีการออกแบบตัวละครอย่างละเอียดพิถีพิถันมาก ก็คือพอได้ยินว่าเด็กประถมจะสร้างศาสนาเนี่ยหลายคนก็คงรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นได้เพราะสองตัวละครหลักก็คืออิเซสกิผู้มีสมองเหนือระดับเด็ก แล้วก็ครูมือใหม่อาซาโกะ ซึ่งอิเซสกินั้นก็ชัดเจนอยู่แล้ว เพราะเขาฉลาดแล้วก็วางแผนไว้เยอะมาก แต่คนที่ขับเคลื่อนให้มันเร็วขึ้นน่ะก็คือครูอาซาโกะนี่แหละ เพราะครูอาซาโกะนะครับทั้งซุ่มซ่าม หลงทางจนมาสายตั้งแต่วันแรก จบมหาลัยแล้วก็เป็นนีทอยู่บ้านสักพัก เป็นคนที่ไม่ถนัดเรื่องความรับผิดชอบหรือความกดดันเลย แต่การมาเป็นครูที่มีทั้งผู้ปกครอง ผอ.รองผอ.แล้วก็กรรมการการศึกษามันก็เต็มไปด้วยความกดดันทั้งนั้น แต่ตอนเธอได้รับงานน่ะเธอกลับคิดว่าได้เป็นข้าราชการดื้อๆแบบนี้โคตรฟลุกเลย happy จังเลย แต่พอมาถึงโรงเรียนก็จำได้ว่าตัวเองไม่เหมาะกับงานแบบนี้เลย และเพราะเป็นคนแบบนี้นี่แหละ ก็เลยโดนอิเซสกิผลักดันง่ายมาก ตอนแผนหลอกด้วยไฟประดับ เธอก็หาข้ออ้างให้ตัวเอง แต่ก็ลงท้ายด้วยการร่วมมืออยู่ดี แล้วพอยิ่งแผนคืบหน้า เธอก็ยิ่งตื่นตระหนก จนสูญเสียจุดยืนของครูไป ถ้าเธอสั่งห้ามในตอนแรก แผนก็อาจจะไม่เกิดขึ้น ถ้าเธอไม่ร่วมมือกับแผนไฟประดับ หรือมีทักษะการจัดการปัญหาดีพอ เธอจะไม่ถูกโน้มน้าวด้วยคำขู่ของอิเซสกิ และเพราะการที่มีอิเซสกิที่มีสมองเฉียบคม และก็อาซาโกะครูที่ดูไว้วางใจไม่ได้นี่แหละ แผนศาสนาใหม่ถึงเดินหน้าได้อย่างสมจริง เรียกว่าความสามารถของอาจารย์อาโอยาม่าผู้เขียนที่ออกแบบตัวละครทั้งสองให้เข้ากัน จนเกิดเคมีรุนแรงนี่แหละ ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยอดเยี่ยมของเรื่องนี้ จริงๆ อีกคนนึงก็ดีไม่แพ้กันนะฮะ ก็คือโมริยูริกะศาสดาคนใหม่ ซึ่งจริงๆเนี่ยเธอก็เป็นเด็กเงียบๆ ที่แทบไม่พูดกับใครเลยนอกจากทาคาชิ ก็คือมีกลิ่นอายประหลาดบางอย่างอยู่แล้ว และถึงเธอจะไม่เข้าใจความหมายของคำว่าศาสดาเลยด้วยซ้ำแต่เพราะบรรยากาศรอบๆตัวเธอที่เป็นเด็กเงียบๆนี่แหละ มันก็ทำให้คนอื่นๆเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นเธออาจจะเป็นศาสดาจริงๆก็ได้ เรียกว่าการออกแบบตัวละครทุกคนน่ะเหมือนคำนวณย้อนจากบทบาทที่ต้องการให้เกิดขึ้น แล้วพอพวกเขามาปะทะกัน ก็เกิดปฏิกิริยาที่นำไปสู่การสร้างศาสนาใหม่ขึ้นมา เรียกว่าน่าเสียดายจริงๆเลย ที่เราคงไม่มีวันได้อ่านเรื่องนี้ต่ออีกแล้ว เพราะถ้าเกิดมันได้ตีพิมพ์ต่อเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นเลยก็ได้นะ แต่ถึงจะไม่ได้อ่านต่อนะครับ ก็ดูเหมือนว่าตอนเปิดเรื่องของเรื่องนี้จะมีคำใบ้เกี่ยวกับอนาคตไว้อยู่นิดหน่อยแล้วนะ ก็คือมังงะเนี่ยมันจะเปิดมาด้วยการที่มีผู้ใหญ่ในละแวกนั้นน่ะคุยกันเกี่ยวกับเด็กๆในโรงเรียน จากบทสนทนานั้นแสดงให้เห็นว่าศาสนาที่อิเซซากิคุงสร้างเนี่ยมันเติบโตจนผู้ใหญ่ยังรู้จัก ก็แปลว่าเขาทำสำเร็จจริงๆ และที่น่าสนใจก็คือผู้ใหญ่ทุกคนน่ะพูดถึงมันเป็นรูปแบบอดีต และสิ่งที่พูดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยด้วย ก็คือไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากตอนที่ สิบสาม นั้น แต่พอได้เห็นฉากเปิดเรื่องแล้วเนี่ย มันก็ทำให้หลายคนคิดถึงความเป็นไปได้ของตอนจบขึ้นมาหลายแบบเลยล่ะ